เอาไปรถเนาะเดี๋ยวมันสัญญาณสิ
กราบนมัสการค่ะปู่
กัดติด เจริญพรแอดมิน
ค่ะปู่โอ้เลขปู่แม่เลขวิ่งสองปู่มาอยู่เนาะค่ะงวดที่แล้ววิ่งสองมาสองเนาะค่ะให้25ออก2442อีกแล้วโอ้ยเนาะออกแต่ตัวเก่าเด้อแม่เลขแม่
เออมันย่ำหลอกมันย่ำหลอกใครที่ไปคิดว่ามันออกแล้วมันจะเอามาออกอีกออกตัวกลับนั่นนะ มันย่ำหลอกเนาะ
42บ่แม่นออกตัวกลับดิ ออกตัวเดียวกันงวดที่แล้วก็ออกล่างนี่แม่ปู่ให้42เข้าเต็มๆเนาะงวดวันที่18เดือน7เนี่ยวิ่ง4มา4แล้วก็4269ให้42มาล่างตรงๆไหม
อืม
อันนี้
เออ
แล้วก็งวดนี้ก็มาออก42อีกแล้วบนจังซี่ให้วิ่ง2อีกให้25 24ปู่คือ ข้ามไปอีกแล้ว เนี่ย
ก็ว่ามันออกแล้วนั่นล่ะ
<laughs> สามตัวมาตัวก็สองเข่าเนาะค่ะ เลข สามตัวนี่บ่เคยหลุดดอกสามตัวมาตัวเอาไปพิจารณาเบิ่งในหาคู่ใส่เนาะ ก็เป็นที่น่าเสียดายก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเข้าทุกงวดหลายก็สิเป็นปอบบ่ปู่
มันก็มีเขามีหลุดไปล่ะแนวทางไปให้แม่นตลอดก็อยากปู่ก็อยากทราบคือกัน
<laughs> มีเข้ามีหลุดเป็น
ส่งมา ส่งมา ทางช่องได้เลยเข้าทุกงวดนั่นนะ
<laughs> อยากคู่อยากเห็นเรื่องตีกันเข้าทุกงวดเนาะ
อืมจะได้ยอมรับอย่างหมดใจ
<laughs> ศรัทธาด้วยติ แนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ บัดนี้งวดนี้ได้แล้วมันบ่ค่ะปู่ มาแล้วเนาะ
เออ รู
นี่
ดเลขหก
เดี๋ยวได้ค่ะปู่งวดที่25แล้วค่ะ25งวดแล้วเนาะค่ะที่ทำคลิปแนวทางลาวเนาะ เวลาก็เร็วๆเวลาเร็วมาก นี่ก็กลางปีแล้วสิ สิ้นปีสิ้นเดือนไปอีกวันพุธเนาะค่ะ มื้อนี้วันพุธ ลาวพัฒนา วันนี้23เนาะ23 กค 68วิ่งรูดตัวไหนก่อนค่ะปู่
เลขหก
วิ่งรูด6เม็ดเดียวบ่ค่ะ
แรงตัวเดียวถือเป็นถือ
จ้ะ
วัดใจไปเลย
6ตัวเดียว3ตัวค่ะปู่
963
963ค่ะ
สองตัวก็มี62 69
สองตัวมี69ค่ะ
62
62ค่ะ
63
63ค่ะ
64
64ค่ะ
68
68ค่ะ
ว
5 5
งไปที่63
เดี๋ยวด้วยค่ะ5ชุดเนาะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขีดเส้นใต้ให้ เน้นที่63
มักส่วนตัวซื่อดอกตัวอื่นก็อาจจะออกมาก็บอกบ่ถูกให้จั่งใดแต่ว่าก็มันจำเป็นต้องวงไว้คู่ใดคู่หนึ่ง
สามตัวมีชุดเดียวบ่จำมื้อนี้
มีหางเดียวนั่นแหละเอามาตัดยกขึ้นมาเป็นแม่มันแล้วก็มาตัด
จ้ะ
สองตัวเล่นซื่อดอก
ปูคือจัง บ่ปวดหัวบ่มื้อนี้
ได้เขาก็ลุกบางใดๆนั่น
บ่ไม่เกณฑ์ขึ้นอีกบ่
อากา
มีหน้าว่าเสียงปูบ่
ศมันเป็น อิหยังอะ
มั่วๆบ่ฝนตกบ่
อิหยังก็พายุ พายุอิหยังอะเอิ้น
พายุ ถล่มจันทบุรีอีหยังวะ วันอีหยังสักอย่าง
มันมีชื่อ นะมันเขาก็เบยออกแดดเขาก็ออกเต็มนี่
อ๋อ สามตัวมาตัวตัวไหนค่ะปู
สามตัวมาตัวนี้มัน605 506
สามตัวมาตัว
นะตัวใดตัวหนึ่งเขียนขึ้นมาโลด
มีหกมีศูนย์มีห้าบ่จ้ะ
แม่น
มีหกเนาะค่ะ มีศูนย์มีห้า เอาขันศูนย์มาศูนย์หยังปูเอามือนี่
สมมุติบ่
จ้ะ
มันสิบ่ขัดติ <laughs>
เอามันมีบนมีล่าง
มักคู่63มันแหมกันศูนย์มามันสิบ่เข้าบ่06ก็03ซะติอันนี้นั่นเห็นบ่ วงแตกเลยเห็นบ่หั่นเห็นบ่
ขันศูนย์มานะคะถ้าวันนี้ศูนย์มาคือ06หรือ03อันนี้บ่เขียนลงดอกแต่ว่าเว้าให้
โยนมาปูก็ฮับโลดเด้
FC ฟังซื่อๆเนาะนอกประเด็นนะ เพราะว่า
ปูก็ฟ้าวฮับโลดเด้โยนมาหาปูก็ฟ้าวฮับบ่ได้เดี๋ยวเบิ่งเด้ออีหยังโยนมานั่นก็ได้
<laughs>
<laughs> โยนบักทุเรียนมาก็เลยสิเก็บมือจังซี่
เอาบัดย้อนบักทุเรียนมากก็ เอาถุงมือหอบเอาตัวเนาะ
<laughs> ว้ายไปสิไปฮู้เตรียมกัน ปฏิกิริยาตอบสนองมันฉับพลันเนาะบ่ล่ะโยนของให้เอา ฮับแน่นะ
คันศูนย์มามื้อนี้คือเลขมีบนมีล่างเนาะหรือว่าคันเบิ้ลก็สิ00
งวกไปให้มือ เออ
<laughs> อันนี้แอดเว้าไปเรื่อยเนาะอย่ามาฟังแอดเด้อบ่แอดบ่แม่นคนให้แนวทางเนาะค่ะแต่ถามดูเนาะค่ะ ถ้าศูนย์มาปูมีศูนย์นี่ค่ะนี่สามตัวมาตัวมีหกมีศูนย์มีห้าถ้าศูนย์มาก็จับ 06 03ปูว่าแม่นบ่ล่ะ
โอ้ย โอ้ยคันสั่นก็ใส่สามตัวอีกจักหางแน่ซั่นน่ะเอาเว้าขึ้นมามันก็คึกคะนึงเด้
แม่นหยังปูตัวใด
06 063เนี่ย
063เนาะเอ้าคันอ
เออผู้ใด
อกสามตัวนี่โอ้โห นะ
นั่นนะเท่านั้นล่ะ สองตัวก็คือเก่าล่ะบ่เปลี่ยน
063 เพราะว่ายังติดหกเนาะ
063
แต่63ก็มีอยู่ดินี่63 36 64 62เนาะ68เลขก็มีหลักการของปูอยู่วิ่งรูด6 6ตั้งหลักไหมค่ะ เลข6ตั้งหลักก็69 62 64 63นะคันออก61ก็เป็นเหตุอีกเนี่ย ไล่เอาโลดเอาวิ่งรูดเอาโลดนะปูเนาะคันปูงบหน่อยก็ได้รูด6ไปเลย
สาม แม่น
สินะ
แม่น
แล้วก็
เออแล้ว
ฮะ
ก็มีปู่มีข่าวประชาสัมพันธ์ให้ FC ได้รับทราบอยู่
ค่ะเอาพูดเลยค่ะปู
ไม่ใช่เรื่องอะไรไม่ใช่เรื่องการขอใดๆแต่เป็นการเป็นเรื่องที่จะต้องประกาศให้โลกได้รู้ เนื่องจากว่า หลังจากลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเนี่ย มี FC คนหนึ่ง มีความเป็นคนฉลาดชาติบัณฑิตรู้จักเอาตัวเลขไปพลิกแปลง เอาของปู่หนึ่งตัวเอาของปู่สองตัวจากนู่นนี่นั่นมาผสมกันแล้วก็ไปตัดเป็นสามตัวบน ปรากฏว่าเขาถูกสามตัวตรง
โอ
<laughs> แล้วก็เขาก็ได้ทำร่วม
้
ถวายปัจจัยซื้อน้ำ ดื่มน้ำฉันแก่พระภิกษุสามเณรแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาที่เข้ามา ประพฤติพรหมจรรย์ปฏิบัติธรรมในวันศีลอุโบสถวันพระใหญ่ รวมเงินเป็นจำนวน 1,000 บาท
อืม
แล้วก็บุคคลที่ว่านี้ก็คือคุณโยม เป็นโยมผู้หญิงคุณโยมคณิตา โยมคณิตาขออนุโมทนาคุณโยมผ่านทางช่องด้วย
จ้ะ
ขออนุโมทนา
สาธุค่ะ ป้านเพิ่นคือฉลาดแท้ปู
คณิตานี่ เอาคนเฮาฉลาดกับบ่ฉลาดมันต่างกัน
อ๋อ
บางคนนี่ มันก็อุปมาเหมือนไอ้ งูพิษโดนงูพิษกัดแต่บางคนนี่มีความชาญฉลาดรู้จักเอาพิษไปสกัดเป็นยาต้านพิษอย่างนี้นะนี่สินะ
จ้ะ อืม
โยมคณิตานี่บ่ฮู้จักนามสกุลเพราะว่าเวลาส่งสลิปมา นามสกุลบ่มีเด้แม่นบ่
แม่นจ้ะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ก็คือเพิ่นเอาเลขสองของปู่นี่ล่ะไปร่วมใส่กับเลขทางอื่น
เอาเป็นว่าเจ้าตัว แม่น แม่น
อืม
คือเบิ่งว่าปู่ให้รับสองตัวเจาะบ่เข้าเพิ่นถูกสามตัวเพิ่นดีใจเนาะ นั่นพวกเราต้องเอาเยี่ยงอย่างนะพวกเราต้องเอาเป็นตัวอย่างด้วยรู้จักพลิกแพลงด้วย ถ้าใครอยากจะถูกสามตัวก็ ถ้ามั่นใจเลขวิ่งรูดเม็ดเดียวของปู่ก็เอาไปหนึ่งตัวส่วนครูบาอาจารย์ไหนที่คิดว่าแม่นเหมือนกันก็เอามารวมกัน ก็จับวินสามตัวไปเลย นั่นแหละมีเท่านี้
อ๋อ แม่นแม่นแม่นเนาะค่ะ
ของปู่ไหนสองตัวมาตัวเดินดีของปู่ไหนหนึ่งตัวเดินดีก็มา มัดรวมกันแล้วก็จับวินสามตัว
จับใส่กันไปเลยว่าซั่นเถาะเนาะ
ซื้อโต๊ะเต็ง มันเทคนิคง่ายๆ
โอ้เข้าฮอดสามตัวป้านคักแท้บ่
แต่
ล้าน
ทำยังไงอ่ะแต่ว่ามันก็ต้องวัดใจมันต้องวัดใจ มันต้องเชื่อในตัวเลขที่เอาไป
อืม
นั่นนะ
โอ้เดี๋ยวโจพารวยสิลองไปเฮ็ดเบิ่งกันนะ
ลองเบิงโจ
สิ
แอดมินโจว่าเลขวิ่งเลขรูดของผู้ใดเดินดีสองตัวมาตัวก็ตามตัวเดียวมาตัวก็ตัวเดียวก็ตามเอามาจับร่วมกันเบิ่ง แล้วก็จับวินสามตัวลองเบิ่งนะนี่เทคนิคง่ายๆบางคนอาจจะบ่ออกก็ได้
อันนี้คืองวดที่แล้ว942 942ปู่ให้สองมา เนี่ย
บัดนี้ผู้อื่นให้ตัวใดมากันจังซี่น่ะนะมาจับร่วมกันน่ะนะ
จ้ะ เอาลองพิจารณาเบิ่งได้สิอันนี้งวดนี้ให้หกเนาะค่ะ
นั่นน่ะ
หก
วันนี้ให้หก ได้แล้วหนึ่งตัว
จ้ะได้แล้วหนึ่งตัว
ขาดอีกสองตัวไปเอาที่ไหน
สองตัว
ขาดอีกสองตัวไปเอาที่ไหนดีนะนะ
เออเนาะอุ้ยปู่แนะนำดีมากเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณปู่มากๆที่ ให้แนวทางแล้วก็ยังสอนวิธีคิดวิธีเอาแนวทางตัวเลขเนาะค่ะปู่เนาะ ให้กับ FC แบ่งปัน
คนเฮากันถ้าจะพูดจริงๆคนเรามันเก่งคนละด้าน เก่งคนละด้าน
จ้ะ
นั่นแหละมีคุณวิเศษติดตัวหมดทุกคนนะแต่เพียงแต่จะรู้ว่าศักยภาพของตัวเองจะดึงออกมาใช้ได้ยังไงเท่านั้นน่ะ
โอ้
นั่นแหละนี่คือข้อคิดดีๆ ฟังแล้วได้ประโยชน์ โปรดอย่ารำคาญ
โอ้ยได้ประโยชน์บ่รำคาญดอกค่ะปู่ FC บางคนบางท่านเพิ่นอู้ฉลาดก็เฮาอีกเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มาเว้าสู่ปู่ฟังปู่ก็ถ่ายทอดให้
มี
FC แฟนช่องเป็นการ ให้สติปัญญา บางครั้งอาจสิ ไม่ใช่ทางธรรมะเนาะค่ะแต่ว่าสิเป็นแนวทางตัวเลข จั่งซี้นะก็ถือว่าแบ่งปัน มีแต่การให้เนาะปู่เนาะ
ปู่นี่เนี่ยเป็นเพียงแต่ผู้ให้แผนที่แล้วก็เป็นเพียงแต่ว่าเป็นผู้จุดประกายแห่งความคิดแล้วก็เป็นผู้จุดประกายแห่งการต่อยอดส่วนที่เหลือเราก็เอาไปต่อยอดด้วยตัวเอง ให้เป็นจุดเริ่มต้นของปู่นะ นั่นแหละ
จ้ะ
มันก็มีเท่านี้นั่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกอย่างนึงก็จะต้องเคารพความ เป็นจริงด้วยเลขมันหลุดก็บอกว่าหลุดเลขมันถูกก็บอกว่าถูกก็ยืนยันไปตามนั้นไม่มีใครอยากจะพลาดกันหมดทุกคน แต่คำว่าพลาดนี่มันก็ เป็นครูอย่างหนึ่งเหมือนกันถ้าไม่งั้นเราก็จะไม่รู้ว่าเราพลาดตรงไหนจะแก้ไขตรงไหนมันถูกต้องใช่ไหม
คันบ่พลาดก็บ่ฉลาดดอกปู่
คือก็จะหลงตัวเองว่าคนอย่างข้านี่ไม่เคยพลาดสักครั้งในชีวิตถ้าไปสอบใบขับขี่ประสบอุบัติเหตุสักครั้งไม่เขาไม่รับเลยบอกไม่เคยเลยว่าตัวเองเก่งก็ไม่รับ
คันบ่ไปสอบพลาดมาก่อนก็สิบ่รู้ข้อสอบนี่แม่นบ่ปู่ ไปสอบงวดสองนี่มันจำได้เลยดิบาดนี้โอ้กาถูกดิแม่นบ่ค่ะเนาะ
เขาสอบสัมภาษณ์เขาสอบสัมภาษณ์ด้วยส่วนหนึ่งในสอบสัมภาษณ์เขาจะถามว่าประสบอุบัติเหตุสักครั้งไหม10 ปีที่ผ่านมานี่บอกไม่เคยจะหลงว่าตัวเองเก่งมาไม่เคยประสบอุบัติเหตุเขาไม่รับนะ ไม่มีประสบการณ์
แม่นค่ะปู่เนาะ
เขาจะถือว่าไม่มีประสบการณ์
จ้ะอันนี้ก็
อ่ะ ออกนอกเรื่องละ
ออกไปคันคุยยาวอีกดิ ระวังเบอร์โทรหน่อยเด้อปู่ผู้ใดโทรมาก็อย่ารับแปลกๆเด้อยิ่งโดยเฉพาะสตรีเนาะจ้ะ
อืม โอ้ ช่วงพรรษาไม่ค่อยรับสาย ถ้าจะไลน์ก็ไลน์ได้แต่ไม่ค่อยรับสาย
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เสนอไปแล้วคลิปก่อนก็ได้เนี่ยอยู่ไสล่ะ
add ไลน์ได้ add ไลน์ได้ไม่ต้องโทร
เบอร์ไลน์เบอร์โทร แต่ว่าบ่ให้โทรเนาะไลน์ได้อย่างเดียวนะปู่เนาะนี่เด้อ
add ไลน์มาได้
FC
add ไลน์มาได้สะดวกตอบกลับก็ถึงจะตอบกลับทันที
จ้ะ ใครอยากร่วมบุญร่วมทานเนาะค่ะถวายน้ำเข้าพรรษาให้กับพระที่มาจำพรรษาเนาะค่ะก็แพ็คละ25 บาทเนาะปู่เนาะน้ำดื่มเนาะแพ็ค25 บาท100ก็ได้4แพ็คเนาะค่ะอนุสงส์ผลบุญ
อืม
ค่ะอนุโมทนาสาธุเอา โจพารวยกับอนุโมทนาสาธุนำเนาะค่ะ เอาปู่อวยพร FC เพิ่นถูกเลขแน่ลาวมื้อแลง
ขอ อนุโมทนาสำหรับ กัลยาณมิตรคณิตาที่ได้เสียสละทุนปัจจัยมาอัน เป็นไปได้ว่าแปลทรัพย์หยาบให้มาเป็นทรัพย์ละเอียดแล้วก็ทุกๆคนที่ FC ติดตาม ขอให้จงมีความโชคดีคำว่าไม่มี ไม่ได้ไม่สบายไม่ทันการจงอย่าได้บังเกิดขึ้น แก่ทุกๆคนเจริญพร
จ้ะกราบขอบพระคุณมากกับปู่ค่ะการนมัสการค่ะค่ะ ก็คลิปนี้เนาะค่ะก็เป็นแนวทางของปู่ซุ่มเงียบลาวพัฒนา ก็จะเสวนาสนทนาธรรมกับปู่ไปช่วงหนึ่งนอกเรื่องนอกร้อยแน่เนาะค่ะก็ขอขมาลาโทษเนาะค่ะขออภัยถ้าบางอย่างพูดแล้วไม่ถูกใจบ่ถูกหูแอดก็กราบขออภัยไว้เนาะค่ะแต่ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์นะคะมีประโยชน์ ชี้ช่องทางให้ท่านไปรวยได้ ให้มีโชคมีลาภ ก็ขอ อนุโมทนาสาธุนำเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเฮงปังดังรวยทุกคนทุกๆท่านขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุขุชนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกัน ให้ร่ำให้รวยเด้อมื้อแลงข้ามโขงไปเพื่อนบ้านเนาะ ไปซื้อลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้เฮงปังดังรวยถูกทุกๆรางวัลที่มีถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ